อ่ะนี่เดี๋ยวจะต้องไปต่อแล้ว
ครับ
สุดท้ายพี่เถียน
ครับ
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อย
ครับผมก็นึงต้องขอบคุณนะครับทางซุปเปอร์ลูกทุ่งนะครับน้อง น้องกอนะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับจริงเราเราเคย ทำงานร่วมกันมาหลายครั้งนะครับ
อืม
ขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้ผ่านสื่อนะครับขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่ให้โอกาสได้ทำงานมาถึงซิงเกิลที่แปดวางแผงพรุ่งนี้นะครับ
อืม
วางแผงพรุ่งนี้สิบห้า
พรุ่งนี้สิบห้าแต่คุณผู้ชมกว่าจะได้ดูก็คือเรียกได้ว่าเพลงน่าจะติดชาร์ตแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับผมแล้วก็โหลดได้ด้วยครับฝากโหลดดอกจัน
อ้าวอ่ะโหลด
หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์
อืม
นะครับแล้วก็กดโทรออกนะครับนะฮะแล้วก็เติมตังค์ด้วยนะเดี๋ยวจะหมดกลางคันเคยเห็นหลายคนแม้แต่ตัวเอง
<laughs> เออเออ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จริงๆอยากให้ช่วย อุดหนุนแผ่นแท้ด้วย
อืม
นะครับ
อุทุนเอ่อถ้าเกิดหาไม่เจอมาที่รายการ
ครับผม
เดี๋ยวจะหาไปให้พี่เถียนเซ็น
ครับได้ครับ
ส่วนน้องตั๊ก
ครับก็
จำได้ไหมเบอร์ดาวน์โหลด
จำได้ครับก็ขอขอบคุณทีมงานซุปเปอร์ลูกทุ่งทุกๆคนด้วยนะครับผมที่ให้โอกาส
ครับ
แล้วก็ขอฝากงานเพลงเลยแล้วกันนะครับเป็นซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาก็คือความคิดถึงฝากใครมาไม่ได้ก็โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดแล้วโทรออกนะครับผม
พี่เถียน
ครับ
งานบุญงานบุญมีไหม
เอ่องานบุญ
คราวที่แล้วที่เราเราไป
อ๋อ
เข้า เข้าคุกกันเข้าคุกด้วยกันในพี่เป็นรุ่นพี่ผมอะ
ครับ ครับจริงๆแล้วผมเข้าคุกมาประมาณสี่ครั้ง นะฮะ
เข้าไป
เอ่อครั้งแรกที่อุดร
เออครั้งแรกที่อุดร
ใช่ <laughs> ครั้งที่สองที่ศรีสะเกษ
เออ
ครั้งที่สาม ศรีสะเกษที่เข้าสองรอบ
เอาสีเกตเข้าสองรอบโอเค
สีคิ้วรอบหนึ่ง
สีคิ้วรอบหนึ่งแล้วรอบนี้จะไปเข้ากันที่ไหนฮะ
ใช่ เอ่อรอติดตามต่อไปนะครับเพราะว่าเห็นเห็นเดวิดเขาพูดอยู่
อืม
ว่าจะกลับบ้าน
ที่เดวิด
ฮะเดวิดอินที
คิดว่าพี่เดวิดนี่น่าน่าจะพรากผู้เยาว์
ก็
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะ
<laughs> ก็ไม่รู้สินะ
นะฮะคือคือเอ่อ คือยินดีที่จะไปนะครับ
ยินดีที่จะเข้า
ใช่ใช่ใช่ที่ที่ที่ไหนก็ได้เพียงแต่ว่าเออให้
อืม ขอแค่เชิญไปเถอะ
ครับผม
เออ
พอเราไปเจอชีวิตจริงตรงนั้นก็ ก็ได้เห็นภาพนะฮะว่าอ๋อจริงๆเรา เราอยากให้คนเหล่านั้นออกมาสู่สังคมด้วย คุณภาพชีวิตที่ดีเป็นคนที่มีค่าต่อสังคมช่วยกันนะครับแต่ตรงนั้นบางทีเขาก็อาจจะ
อืม ผิดพลาดกันบ้าง
ครับผม
เออพอพูดถึงตรงนี้ นึกขึ้นได้ว่าปีที่แล้วมีการให้สัญญงสัญญากันไว้ว่าออกมาแล้วเจอกัน
อ๋อ
ทุกที่ที่พี่ไปมีคนออกมาแล้วเจอพี่
เจอครับเจอครั้งหนึ่ง
อืม
ผมไปเจอผมก็จำเขาไม่ได้เขาก็สวัสดีครับ
อืม
แล้วเขาเล่าความหลัง เราก็เหวอเลยโอ้เขาบอกพี่เนี่ยผมตอนนั้นที่พี่เข้าไปที่ เรือนจำศรีสะเกษตอนนี้ผมออกมาแล้วครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออบางคนก็ไปเจอคนที่เขาเราเคยรู้จัก
อืม
แต่วันนั้นเขาเข้าไปอยู่ข้างใน เราก็ถามจะไม่ถามก็ไม่ได้เราก็ปากไม่ค่อยดีเราก็ถามว่าเพราะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย บอกอ๋ออย่างนี้เรื่องยาไปเจอคุณยายเอาคุณยายทำไมอายุป่านนี้แล้วเจ็ดสิบกว่าไม่อยู่ในเนี้ยคุณยายก็บอกสามีไปขโมย วัวควายอะไรอย่างเงี้ยมันมีทุกอย่างเลยครับแล้วก็ฝากถึงวัยรุ่นด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเยอะมาก
อืม
นะที่เราไปผู้หญิงก็ที่คดีมากใช้คำว่าคดีนะครับก็คือว่าเรื่องยาเสพติดนะครับผมเห็นหน้าตานะก็เห็นแบบคนสวยๆแบบวัยเรียนวัยรุ่นที่น่าจะมีอนาคตที่ดีแต่ไปอยู่ตรงนั้นผมแบบมันสลดใจนะ
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
เสียดายโอกาส
สลดใจ
เสียดายโอกาสจริงๆก็มีอัปเดตเมื่อไหร่ทางรายการก็จะอัปเดตให้เนาะ
ฮะฮะสลดใจ ครับผม
ว่าเมื่อไหร่ยังไงเผื่อเราจะได้ติดตามไป
ครับ
ครับผมก็
ถ่ายกัน
ครับ
เดี๋ยวได้ไป
เผื่อมีโอกาสเผื่อได้ไป
ครับผม
ฮะ
คือข้างในเรียกได้ว่าแบบซึ้งอะ
ฮะเพราะพวกเราหน้าตาพวกเราต้องไปแบบนั้น จะไปแบบ ในห้างในอะไรมันก็ไม่เหมาะสม
อืมอืม
นะฮะมันมันไม่ใช่เหมาะสมต้องไปใช่ครับ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่ <laughs>
จะไป
แนวทางพี่เถียนเขา
ครับผม
ทางพี่เถียนแบบไปไปฟื้นฟูจิตใ
อืม แบบ ใช
แล้ว
่
จ
แล้วถ้าเขาซื้อ
บ้านพักคนชราอย่างเงี้ย
หรือหรือเขาจะซื้อตัวไปเล่นตลอดได้ไหมพี่
โอ้โหถ้าตักไปเห็นแล้วตักจะ อยาก นะต้องก่อนนะเขาร้องไห้เลยนะ
เขาร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้เลยน้ำตาคลอแบบ
ผมเองยังยังไม่เคยเห็นครับยังไม่เคยเห็น
ถ้าได้คุณผู้ชมนะเกิดแบบยังไม่เคยดูตามดูเทปเก่าๆของเราได้น้องตั๊กลองดู
ครับผม
อ๋อ
ได้
ครับ
ครับผม
วันนั้นแบบพี่เถียนแบบ
โอ้
คิดว่าเห็นพี่เถียนอย่างเงี้ยจริงจังนะวันนั้นนะพี่เถียนจริงจังกว่านี้
ครับ
อืม
ไม่มีเล่นไม่มีหัวเราะไม่มีอะไรเลย
อึ้งเราก็อึ้งกับเขาเขาก็
ไม่ใช่ผมว่าแกแกกลัวว่าแกออกมาไม่ได้แกเลยไม่เล่น
ยิ่งตอนผมไปอุดรเนี่ยเขาเล่านิดหนึ่งนะฮะ
อ่า
นิดหนึ่งตอนไปอุดร เข้าไปสถานกักกัน ผู้หญิง
อืม
แต่ไม่ได้ร้องเพลงแต่เหมือนเหมือนกับพอเราเดินไปปุ๊บเนี่ยทุกคนแบบคาดหวังด้วยแววตาแบบผมเห็นนะ แบบ แววตาแบบแบบ มีความสุขมากอะ
อืมอืม
แต่เราไม่ได้ร้องเพลงก็ฟังเพราะว่าเวลามันน้อย
อืม
เราแค่เดินไปทักทายอยู่
แค่เดินผ่าน
ใช่เขาก็แบบโอ้โหแบบทีนี้พอเราเดินออกมาโดยที่ไม่ได้ร้องให้เขาฟังเขาแบบ คอแบบแบบ เหมือนเคยเห็นแบบ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คำหยาบนะฮะผมคิดเห็นภาพแบบ
อืม
หมาเห่าเครื่องบินหรือหมาเห็นปลากระป๋องอะ
เออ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 
แต่เห็นอาหารแต่ไม่ได้กินนะครับแบบ
เห็นภาพเลยพี่
ใจ ฮะใจหายแบบ
ภาพเลย
เขาก็ไม่เคยเจอเขาอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละฮะคุณผู้ชมก็เตรียมตัวรอได้เลยมีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังแล้วก็มีศิลปินไปคนไหนบ้างปกติก็มีพี่เถียนพี่เด
ครับ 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 พี่แสนครับ
พี่แสน สามสหาย
ครับ
นะฮะคุณผู้ชม
ครับ
เอาละเดี๋ยวต้องส่งสองคนนี้ไปงานต่อไปที่ไหนต่อนะ
ครับผม ไปที่ไทยไทยครับ
อืมนั่นแหละฮะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเพราะวันนี้รถค่อนข้างติดด้วย
ครับ ฮะ
นะพี่เถียนเดี๋ยวลากันตรงนี้กัน
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะปิด คนละท่อน
คนละท่อนใช่ไหมฮะ
คนละท่อน
โอ้โหต้องต้องเอาเอาเอา
เอาท่อนไหนดี หรือเอาเด็กก่อนให้เด็กก่อนนะ
เออมันต้อง เอาได้ได้ให้วัยรุ่นก่อนให้โอกาส
ไม่ต้องก่อนให้น้องให้น้องก่อนให้น้องก่อน ขอท่อนฮุกขอท่อนฮุก
บอกกันตรงๆว่าคิดถึงฟังแล้วเธอจะอึ้งจะซึ้งไม่มั่นใจแต่ความคิดถึงมันฝากใครมาไม่ได้ ก็เลยต้องมาบอกเองอย่างนี้ บอกกันตรงๆว่าคิดถึงคิดถึงจริงๆหมดใจที่ฉันมี หากเธอฟังแล้วรู้สึกว่ามันดี ก็ทำอย่างนี้ทุกวันได้ไหม
นี่เกิดมาเพื่อฆ่าเราเลย
อืม
แล้วผมจะเอาอะไรมาแสดงครับ
ก็เพลงของพี่ไง
ฉันไม่เคยได้ยิน เสียงนกร้องว่าเพราะยังไง จนเรา ได้เจอกัน ความงามของดอกหญ้านั้น ฉันเพิ่งเห็นเมื่อวัน ที่มีเธอ อยู่ข้างกาย เธอทำให้ได้เห็น ว่าความสุขนั้นเป็นอย่างไร เธอเติมลมหายใจ ต่อชีวิตให้กับฉัน ครั้งแรกที่สบตาเธอคือครั้งสุดท้ายที่เจอความเหงา เป็นครั้งแรกที่มีคำว่าเราผ่านเข้ามาแทนที่คำว่าฉัน ครั้งแรกที่สบตาเธอก็รู้นี่คือคนที่รอมานานขอบคุณที่มา ให้เจอวันนั้นขอบคุณที่อยู่ข้างกัน ในวันนี้ ครั้งแรกที่สบตาเธอก็รู้นี่คือคนที่รอมานาน ขอบคุณที่มาให้เจอวันนั้นขอบคุณที่อยู่ข้างกัน กับซุปเปอร์ลูกทุ่ง
นะฮะคุณผู้ชมเสถียรทำมือและน้องตั๊กครับ
ครับ